เขาเล็งกันคืออันนี้แหละ
แผนที่ตรวจสอบแนวเขตที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทย บริเวณแยกเขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์แผ่นนี้
เพราะบางสิ่งที่ดินไป ว่า
อ่าอ๋อ
เจ้าหน้าที่ ดีเอสไอระบุว่า
มีบางคนชื่อเป็นทางแล้ว
ได้มาจาก
อ่า
ไปแล้ว
เจ้าหน้าที่การรถไฟ
ก็คือเอาที่เนี่ยไปเข้า
ซึ่งเป็นแนวเขตที่ร่วมกันสำรวจกับเจ้าหน้าที่
แบงก์มรดก แล้วก็ปล่อย
อ่า
สำนักงานที่ดิน
เหมือนในอดีตเนี่ย
จังหวัดบุรีรัมย์
บี ซีที่ลงไป
เมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เอาที่รัฐไปเข้าแบงก์แล้วก็ปล่อย
ตามคำสั่งศาลปกครองกลาง รังวัดรวมเนื้อที่ ห้าพันแปดสิบสาม ไร่ ภายในนั้นพบว่ามีการออกเอกสารสิทธิ์ที่ดินไปแล้ว เก้าร้อยเก้าสิบห้า ฉบับ ทั้งหมดอยู่ระหว่างคำสั่งให้เพิกถอน เพื่อคืนให้กับการรถไฟ แต่หนึ่งในปัจจัยที่ผอ.สำนักวิจัยและพัฒนาสถาบันพระปกเกล้ามองว่าทำให้กระบวนการเพิกถอนยังไม่เกิดขึ้นในห้วงเวลาที่ผ่านมา
อืมใช่ อืม
เป็นเพราะความสัมพันธ์กับขั้วอำนาจทางการเมือง
ในทางการเมืองของยุคปัจจุบันเนี่ยหลังเลือกตั้งปีหกหกมาเนี่ยโอเคในช่วงแรกที่ความสัมพันธ์ระหว่างพรรคแกนนำเพื่อไทยภูมิใจไทยอยู่ในระดับที่โอเคพึ่งพาอาศัยกัน นะครับจับมือร่วมกันเป็นรัฐบาลที่เข้มแข็งเนี่ย มันก็ไม่มันก็จะดูเหมือนไม่ค่อยมีอะไร คดีความก็เดินของมันไปนะแต่มันจะดูเหมือนอ่ะมันมีความไม่ได้รีบเร่งมันมีความถึงอ่ะต้องไปสู่กระบวนการอะไรต่างๆเนี่ย อ่าแต่พอหลังๆเนี่ยเริ่มมีความขัดแย้งกันทะเลาะกันเนี่ยมันดูเหมือนมันดูเหมือน ไอกระบวนการต่างๆนานาในเชิงคดีเลยเนี่ยในเชิงคดีความในเชิงข้อพิพาทเนี่ยมันเดินเร็วผิดปกติ
อืม
หากย้อนกลับไปตรวจสอบที่มาของแนวเขต พบว่าเส้นสีแดงคือพื้นที่อ้างสิทธิ์ครอบครองตามพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตสร้างทางรถไฟ
ได้โฉนดมายังไง ที่เขาลงคือเรื่องชาวบ้านเขามารุม
ปีสองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ และหลังจากมีประกาศบังคับใช้
ค่ะ
เขาน่าให้ชาวบ้าน
กฎหมายที่ดิน
เช่าก็ได้
ในปี สองพันสี่ร้อยเก้า
ที่รถไฟ
น่าจะเป็นทางออกที่
สิบเจ็ด ทำให้การรถไฟยื่นสิทธิ์ถือครองสคหนึ่ง
หลายที่เขา ก็เช่ากันอยู่
ค่ะ
การรถไฟ
ในที่ดินทั้ง ห้าพันแปดสิบสามไร่
เขาเล็งกันคือนี้แหละ
ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา นี่คือข้อมูลบางส่วนที่ ดี เอส ไอ ได้มาจากการสอบถามไปยังการรถไฟแห่งประเทศไทย พร้อมกับเอกสารอ้างอิง แต่เมื่อเทียบกับการเดินรังวัดใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดี เอส ไอ ระบุว่าเพื่อความชัดเจนอาจต้องมีการเรียกสอบเอกสารสิทธิ์เพิ่มเติม
ในแผนที่ของการรถไฟนะครับ ที่ทำขึ้นมาเนี่ยเนื้อที่ ห้าพันแปดสิบสาม ไร่เนี่ย ก็จะเป็นหลักฐานสำคัญนะครับในการที่จะพิจารณาว่า ที่ดินนะครับที่ของการรถไฟเนี่ย ภายในเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ขอบเขตที่ชัดเจนแน่นอนแล้วนะครับซึ่งซึ่งขอบเขตดังกล่าวดังกล่าวเหล่านี้นะครับ ที่ที่การรถไฟทำขึ้นมาเนี่ย ก็มีผลนะครับต่อการที่คณะกรรมการมาตรา หกสิบเอ็ด กรมที่ดินได้ดำเนินการแล้วเนี่ยทางการรถไฟเนี่ยมีไทม์ไลน์ขั้นตอนไว้ชัดเจนนะครับซึ่งอันเนี้ยในส่วนนี้ทางคณะกรรมการสืบสวนของ ดี เอส ไอ จะได้มาดำเนินการต่อไปว่ามีการดำเนินการไปตาม มาตรา หกสิบเอ็ด อย่างถูกต้องหรือไม่อย่างไรครับ
กรณีพิพาทที่ดินเขากระโดงพบว่าที่ผ่านมาศาลฎีกามีคำพิพากษาว่าที่ดินทั้ง ห้าพันแปดสิบสาม ไร่เป็นของการรถไฟ แต่กรมที่ดินยังไม่บังคับใช้กฎหมายเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ที่ออกโดยมิชอบคืนให้กับการรถไฟ ส่งผลให้การรถไฟอ้างว่าเสียรายได้กว่า เจ็ดร้อย ล้านบาท และเป็นเหตุให้ต้องยื่นฟ้องกรมที่ดินและอธิบดีกรมที่ดินต่อศาลปกครองกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศาลปกครองกลางมีคำพิพากษาให้อธิบดีกรมที่ดินตั้งคณะกรรมการสอบสวนตามมาตรา หกสิบเอ็ด แห่งประมวลกฎหมายที่ดินพร้อมให้เจ้าหน้าที่การรถไฟร่วมสำรวจกับคณะกรรมการชุดนี้
ศาลฎีกาท่านได้วินิจฉัยไว้ดีแล้ว อันนี้ก็คงต้องบังคับตามคำพิพากษา นะแต่ถ้าจะชะลอการบังคับก็ต้องมีเหตุผลว่าทำไม ส่วนในเรื่องของศาลปกครองเนี่ยเท่าที่ผมพอจำได้ท่านบอกว่า ให้ทางการรถไฟกับกรมที่ดินไปคุยกัน เพื่อที่จะจัดการให้แล้วเสร็จ มีอยู่ประมาณเก้าร้อยโฉนดที่ได้มีการออกโฉนดไปแล้ว อันเนี้ยเช่นเดียวกัน ยังไงก็คงต้องบังคับแต่ การบังคับถ้ามันไม่มีเหมือนกับคำพิพากษาศาลฎีกาชัดเจนว่าอย่างเงี้ย ต้องเพิกถอน ก็อาจจะ ต้องกำหนดแนวทางการดำเนินการ ซึ่งยังไงก็ตามผมว่า มันต้องกลับมาเริ่มที่ ขีดเส้นให้ได้ก่อน พอขีดเส้นได้เนี่ยคราวนี้มันจะเกิดความชัดเจนละ พอมันเกิดความชัดเจน การดำเนินการก็จะรู้ครับว่า อันไหนที่อยู่ในเขตที่เรียกว่าเป็นที่การรถไฟ ก็ต้องดำเนินการ จะมีการชดเชยไม่ชดเชยอะไรยังไงแบบไหน ก็ว่ากันไป แต่ว่า ไม่สามารถออกโฉนดทับที่การรถไฟได้อยู่แล้ว
ครับ
การจะให้ราษฎรมาอ้างสิทธิ์เหนือที่หลวงอันนี้มันเป็นไปไม่ได้
ซึ่งต้นสัปดาห์หน้ามีรายงานว่ากรมสอบสวนคดีพิเศษจะลงพื้นที่ตรวจสอบข้อมูลเชิงลึกรายแปลงเพื่อใช้พิจารณา